สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีเมถุนนะคะวันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงความรักรายปักษ์นะคะกลุ่มเนื้อหาตั้งแต่ สิบหก กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกสาม ค่ะอาจารย์จะสับไพ่เพื่อเปิดดวงชาวราศีเมถุน ดวงคนไม่โสดคนมีคู่ก่อนนะคะว่าความรักเป็นยังไงอยู่ณตอนนี้นะคะ เปิดฝั่งเมถุนก่อนนะคะ ไพ่เก้าดาบค่ะ สองไม้ อัศวินดาบ ราชาเหรียญ เจ็ดถ้วยแล้วก็ไพ่ สิบเหรียญค่ะ สำหรับชาวเมถุนนะคะไพ่เก้าดาบนี้เป็นไพ่ความวิตกกังวล อาจจะบอกว่าเครียดนอนไม่หลับก็ได้คิดมากนะคะ สองไม้เท้าคิดถึงใครบางคนนะคะ คิดถึงคนทางไกลก็ได้อัศวินดาบอาจจะมีความไม่เข้าใจกันนะตอนนี้อาจจะห่างไกลกัน บางคนก็อาจจะอยู่คนละจังหวัดหรือคนละประเทศนะคะความสัมพันธ์ที่เป็น เรื่องของระยะทางการสื่อสารที่ไม่ค่อยได้โต้ตอบกันสักเท่าไหร่ตอนนี้ดูแล้วมันจะนิ่งๆนะคะแต่ไม่ได้แปลว่าเลิกนะคะไพ่ราชาเหรียญนะคะ ก็เขาก็อยู่ตรงนี้แหละเพียงแต่ว่าเขาอาจจะยุ่งกับการงานเขาก็ได้นะคะยุ่งกับเรื่องของเงินเรื่องของผลประโยชน์ เรื่องของความรับผิดชอบของเขาก็เลยเหมือนกับ <coughs> ขอประทานโทษค่ะเหมือนกับขาดการติดต่อการพูดคุยจะทำให้ชาวราศีเมถุนค่อนข้างจะ วิตกกังวลก็คิดมากนะคะไพ่เจ็ดถ้วยอาจจะ คิดแบบ ในแง่ของการติดลบสักนิดนึงอะค่ะ ก็เลยทำให้ไม่สบายใจไปนะคะแต่ว่าไพ่ตำแหน่งสุดท้ายจะเป็นไพ่สิบเหรียญ อาจารย์มองไพ่ใบนี้เป็นภาพของหญิงและชายกำลังคุยกันเหมือน ปรับความเข้าใจกันกลับมาคืนดีกันนะคะเพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่าเมถุนจะเจอปัญหาอะไรอยู่ก็แล้วแต่ให้อดทนนะคะในที่สุดแล้วคุณก็จะได้คุยกันและได้เจอกันเหมือนไพ่ใบนี้นะคะอ่าก็อย่าเพิ่งแบบวิตกเกินเหตุนะคะไพ่ใบนี้นะอาจจะเครียดและคิดมากอยู่นั่นเองนะคะโอเคเรามาดูฝั่งนั้นของชาวเมถุนนะคะคนรักของเมถุน ได้ไพ่ The Fool ค่ะ ไพ่ Death ไอ้โทษทีค่ะ ไพ่ห้าถ้วย โทษทีนะคะ พอดีไพ่ชุดนี้อาจารย์ไม่ค่อยได้ ได้หยิบมาใช้สักเท่าไหร่ อาจจะบางทีก็ดูหน้าไพ่ผิดพลาดไปนิดนึง อ่า Five of Cups ห้าถ้วยนะคะ มองข้างหลังคล้ายๆไพ่ Death เลยค่ะ ไพ่ใบนี้นะ จริงมันคือห้าถ้วยนะคะ แล้วก็ อ่า เก้าไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่ อ่า แปดเหรียญ ไพ่สามไม้ แล้วก็ไพ่สามดาบค่ะ โอเคค่ะ ถ้าฝั่งเขานะคะ ไพ่ The Fool เนี่ย แปลว่า เอ่อ เขาอยู่ในช่วงของการเดินทางก็ได้ หรืออยู่ในช่วงที่ อยากอยู่คนเดียวเงียบๆก็ได้ อยากลันล้า อยากทำอะไรแบบตัวเองสบายใจนะคะ นั่นคือตัวเขานะคะ แล้วก็มีไพ่ห้าถ้วยกับเก้าไม้ มันแปลว่าปัญหาอุปสรรคของเขาอ่ะ อาจจะเป็นเรื่องของงานนะคะ เก้าไม้ การฟันฝ่าอุปสรรคเหมือนงานเขาอาจจะอยู่ในช่วงของการผจญปัญหาอยู่ นะคะ เหมือนถูกล้อมกรอบ เขาพยายามที่จะเหมือนไพ่ใบนี้จะลักษณะการฝ่าวงล้อมออกไปเนี่ย นะคะ การสู้กับปัญหา นะคะ ไพ่ห้าถ้วยก็เลยทำให้เขาดูแล้วเครียดแล้ว อาจจะนิ่งๆไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีการ เอ่อ โต้ตอบ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ เมสเสจ หรือว่า เอ่อ การ โทรคุยกันก็แล้วแต่ละนะคะ กับท่านผู้ชมดูว่าก็ ก็นิ่งๆไปเลยนะคะ ก็เหมือนอยากอยู่กับตัวเองสักพักมากกว่านะคะ ไพ่แปดเหรียญอยากไปโฟกัสเรื่องของเงิน เรื่องของผลประโยชน์ การทำให้หน้าที่การงานเขาเติบโตหรือธุรกิจเขาเติบโตนะคะ ไพ่สามไม้เท้ากับสามดาบเขาก็อาจจะ เหมือนกับพักเรื่องของหัวใจไว้สักพักอะไรประมาณนี้ แต่ก็คงจะมีการติดต่อกลับมาเร็วๆนี้นะคะ อ่า คืออาจารย์จะไม่แปลถึงขั้นเรื่องของ เอ่อ การมีมือที่สาม ซะทีเดียวอะค่ะ เพราะว่าสามไม้ไพ่ใบนี้ ไม่ได้สามไม้ต่อจะขยายด้วยสามดาบ อาจารย์แปลการพักเรื่องหัวใจมากกว่านะคะ ไม่อยากคิดมาก อยากจะไปเนี่ย เห็นไหมคะ เขามีเป้าหมายในเรื่องของการงานมากกว่า นั่นคือคนรักของมิถุนนะคะ เรามาสรุปความสัมพันธ์กันนะคะ ว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไงไปต่อกันยังไงนะคะ เป็นไพ่แปดดาบนะคะ ไพ่เจ็ดดาบ อ่า ไพ่ The Hermit ไพ่ The Emperor แล้วก็ The World แล้วก็ไพ่ อ่า Six of Swords นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่บ่งบอกว่าปัญหาที่รุมเร้าเขาเนี่ยมันหนักหน่วงจริงๆนะคะ ไพ่แปดดาบ มันมืดแปดด้าน ไฟที่โหมกระหน่ำลุกโชติช่วงอยู่ข้างหลังเผาผลาญอะไรบางอย่างอยู่เนี่ย มันแปลเขาเจอปัญหาหนักจริงๆอ่ะนะ เจ็ดดาบเขาพยายามที่จะเอาตัวรอดนะคะ The Hermit เขากำลังศึกษาข้อมูลอะไรบางอย่างเพื่อที่จะทำให้ปลดล็อก ปัญหาของเขาอยู่นะคะ อาจารย์มองประมาณนั้น หรือถ้าแปลในมุมกลับของเมถุนก็แปลว่าเมถุนเครียดเมถุนกำลังพยายามที่จะแก้ปัญหาเหมือนกัน แต่สามใบจะเป็นตัวตอบโจทย์นะคะว่า Emperor ไม่ว่าเขาจะอยู่ต่างประเทศ The World นะคะ หรืออยู่คนละจังหวัดหรือคนเป็นคนละเชื้อชาติศาสนาอะไรก็แล้วแต่นะคะไพ่หกดาบมันแปลว่าเหตุการณ์มันจะคลี่คลาย แต่มันอาจจะใช้เวลาบ้างไพ่ใบนี้อีกหน่อยนะคะหรืออาจจะเป็นสถานการณ์ของไวรัส โควิดอยู่ก็ได้นะ มันทำให้เขาอาจจะ เเคยพูดเคยตกลงอะไรกับคุณไว้ว่าจะเดินทางมา มันกลายเป็นเลื่อนการเดินทางออกไป แบบที่อาจจะยังไม่มีคำตอบให้ชาวเมถุนที่แน่นอนก็ได้ ถ้าใครอยู่ต่างประเทศนะอาจารย์มองนะ แต่ไม่ได้แปลว่าเลิกกับคุณ แค่อาจจะนิ่งๆไปบ้างนะคะ ให้ใจเย็นๆนะ อ่าอย่างน้อยก็ไม่ได้แปลว่าเลิก ก็คงจะมีการติดต่อกลับมาเร็วๆนี้นะคะไพ่ The World กับ Six of Swords นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูดวงคน คนโสดบ้างนะคะ คนโสดจะมีใครเข้ามาไหมนะคะ ไพ่เด็กถือเหรียญ ไพ่สี่เหรียญ The Lover เด็กถือดาบ The Magician นะคะ แล้วก็ไพ่ เจ็ดดาบค่ะ อาจารย์มองว่าเด็กถือเหรียญเนี่ยแปลว่าโอกาสการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ การมีสังคมใหม่นะ คือข้อมูลข่าวสารนะคะไพ่สี่เหรียญจากที่ชาวเมถุนคนโสดอาจจะ เหมือนกับระมัดระวังตัวเองนะคะ การที่จะพูดจะคุยกับใคร การที่จะเปิดใจกับอะไรกับใครก็แล้วแต่ ไพ่ Lover ขึ้นมาเนี่ย คุณจะค่อนข้างจะ ระมัดระวังตัวเองพอสมควรไม่อยากที่จะผิดหวังอีกแล้วนั่นเองนะคะ ไพ่เด็กถือดาบ The Magician แน่นอนแหละ Lover ก็ขึ้นเนี่ย มันแปลว่าจะมีคนเข้ามานะคะ แต่การคบหาเนี่ยมันอาจจะต้องมีการศึกษาที่ต้องใช้ระยะเวลาค่ะ ไพ่เจ็ดดาบอาจจะไม่ได้แบบเปิดตัวกันทันทีอ่ะ มันเหมือนกับ ยังกักกักอยู่ก็ได้ หรืออาจจะมีความในใจอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้บอกซึ่งกันและกัน มันจะต้องเกิดการเรียนรู้นะไพ่ The Magician นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามานะคะอาจารย์มองน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความรู้ไพ่ The Magic นะคะ ไพ่หมายเลขหนึ่งเป็นคนมีสติปัญญาความรู้ความสามารถไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นคุณผู้หญิงคุณก็จะเจอผู้ชายที่เป็น อาจจะเป็นทำงานเกี่ยวข้องกับนักวิชาการนะคะ อ่าหรือเจ้าของธุรกิจก็ได้เป็นคนเก่งเป็นคนฉลาด อ่านะคะแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็จะเจอผู้หญิงเก่งแหละอาจจะเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักวิชาการเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็นพวกที่ทำเกี่ยวข้องกับขายของออนไลน์อะไรก็ว่าไปประมาณนี้แต่เขามีความสามารถแน่นอนนะคะค่อยๆเรียนรู้กันอย่างน้อยแหละปักนี้มีคนเข้ามาคุยแน่นอนแหละไม่งั้นไพ่เลเวอร์จะไม่ขึ้นนะคะเพียงแต่ เมถุนคนโสดค่อนข้างจะระมัดระวังตัวนะคะที่อาจารย์มองเห็นนะคะ โอเคค่ะเรามาดูไพ่คำแนะนำนะคะไพ่คำแนะนำจากไพ่ฟังใจ แล้วก็ Romance Angel กันนะคะ King of Swords นะคะแล้วก็ไพ่ ไพ่เดทแต่ไพ่จะขึ้นข้อข้อความเป็นยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องทำเนาะ เจ้าสาวไฉไลค่ะแล้วก็ไพ่ ครั้งหนึ่งยังไม่ตาย นะคะขอไพ่ Romance Angel ไปเลยนะคะ ไพ่ Very Soon นะคะแล้วก็ไพ่ Keep an Open Mind ค่ะ จากหน้าไพ่นะคะ King ดาบนะคะแต่ภาพจะขึ้นข้อความว่า เชยังไม่ตาย อืมมันเหมือนกับไพ่จะแสดง ความรู้สึกหรือเป็นการแนะนำว่า เหมือนกับบอกความในว่าเฮ้ยยังไม่ไปไหนนะยังอยู่ตรงนี้แหละอะไรประมาณนี้นะคะไพ่เดทถึงแม้จะนิ่งจะเงียบไปนะก็ให้ให้รู้ว่า ยังไม่ไปไหนภาพก็ยังเป็นภาพหญิงกับชายเห็นไหมคะอ่าแต่ ถ้วยน้ำมันเป็นลักษณะของการแรงเหวี่ยงเหมือนเหมือนการ หมุนน่ะนะคะอาจารย์มองนะจากหน้าไพ่เพราะฉะนั้น ก็มองว่าอย่างน้อยแหละ มันจะต้องเหวี่ยงกลับมาความรักอ่ะมันมันไม่ไปไหนดอกอะไรประมาณนี้ไพ่เขาก็จะบอกให้เราแบบ เอ่อทำตัวสวยๆไว้เลยอ่ารอคอยเลย Princess of Cup เจ้าสาวไฉไลอ่าบอกเลยว่าทำสวยๆทำอ่าให้ตัวเองดูดีดูมีค่าไปเลยนะอะไรอย่างนี้นะคะสองดาบ คุณจะได้ข่าวข่าว จากเขาเร็วๆนี้นะคะอ่าเชือกยังไม่ขาดเนี่ยนกสองตัว หันหน้าเข้าหากันแต่เชือกมันยังไม่ขาดนะคะเพราะฉะนั้นในเมื่อเชือกมันยังไม่ขาดเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสที่จะต้องมาเจอกันอ่าให้อดทนนะยังไม่ไปไหนหรอกอะไรประมาณนี้ไพ่เขาจะสื่อบอกคุณเป็นในในอยู่นะคะแล้วก็ very soon เร็วๆนี้แหละนะคะ อ่า ให้ตัดสินใจในสิ่งที่ตัวเองต้องการน่ะนะคะ เคลียร์อะไรที่มันไม่ใช่ออกไปเลยแล้วก็นะคะ สิ่งที่ใช่จะเข้ามาเร็วๆนี้ ก็คือคนที่ใช่นะคะจะกลับมา very soon เร็วๆนี้นะคะ keep an open mind อาจจะบอกว่าให้ให้เปิดใจเปิดเปิดเปิดตาเปิดใจอ่ะคุยกันนะคะ แล้วเราจะได้เรียนรู้แล้ว ถึงแม้ว่าไพ่เขาจะบอกว่า your soulmate may differ from your usual type and expectation คือมันเหมือนกับในสเปคเราเนี่ยอืมบางทีอ่ะนะคะเราตั้งเป้า ความรักสเปคของคนรักไว้ประมาณนี้ แต่อย่าลืมนะคนเราไม่ได้perfect อ่าเหมือนสิ่งที่เราต้องการร้อยเปอร์เซ็นต์ละค่ะ คนเรามันมีจุดอ่อนจุดเสียทั้งนั้นแหละนะคะก็จงเปิดใจเรียนรู้บางครั้งพอเราศึกษากัน นานๆเข้า เราจะเข้าใจว่าจุดที่เขาเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรแล้วเราก็จะเข้าใจแล้วก็เริ่มที่จะ เขาเรียกว่าเปิดใจ ให้กันได้แล้วก็รับในสิ่งที่ จุดเสียของเขาได้อะไรประมาณนี้อาจารย์มองประมาณนั้นนะคนเราถ้าจะรักกันมันต้อง มันต้องดูจุดที่ที่คือไม่ว่าเราหรือเขาทุกคนมีจุดอ่อนนะคะ ถ้ารักกันก็ต้องมองข้ามจุดอ่อนจุดนั้นนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ อาจารย์ขอจบการพยากรณ์ไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ